สวัสดีครับพบกับช่อง PJ Family นะครับวันนี้เราก็จะมา แนะนำนะครับการใช้โปรแกรม Excel นะครับในการแยกชื่อและนามสกุลออกจากกันนะครับ มาอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราได้ข้อมูลมานะครับมีชื่อนามสกุลอยู่ในเซลล์เดียวกัน คราวนี้เราต้องการแยก แยกเซลล์นะครับเอาชื่ออยู่อยู่เซลล์หนึ่ง สกุลอยู่อีกเซลล์หนึ่งนะครับ ขั้นตอนวิธีการไม่ยากครับขั้นที่หนึ่งนะครับ เราก็ ทำแถบดำนะครับคลุมข้อมูลทั้งหมด นะครับเสร็จแล้วไปที่ข้อมูล กดข้อมูลนะครับหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นข้อความ เป็นคอลัมน์เราก็กดหนึ่งครั้งนะครับ มาเลือกที่ มีการใช้ตัวคั่นนะครับ เสร็จแล้วก็มาข้างล่างถัดไป คลิกหนึ่งครั้ง มาเลือกที่ช่องว่างนะครับ มันก็จะมีสองอันนะครับเสร็จแล้วก็ถัดไป คลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วมาเลือกที่ปลายทางนะครับ กดลูกศรชี้ขึ้นหนึ่งครั้ง เขาก็จะถามว่าเราต้องการเอาเซลล์นี้วางที่ ที่เซลล์ไหนบ้าง นะครับ เราก็มา ลาก ส่วนเราสองอันนะครับชื่ออันหนึ่งนามสกุลอันหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็มาที่ลูกศรลงนะครับถูกต้อง คลิกหนึ่งครั้ง เขาก็จะถามว่าแบบนี้ใช่ไหม นะครับสองเซลล์แล้วก็เสร็จสิ้น อ่าสังเกตนะครับว่าตอนนี้ชื่อ ชื่อจะอยู่เซลล์หนึ่ง นามสกุลก็อยู่อีกเซลล์หนึ่งนะครับคราวนี้เราก็มาจัดชื่อ อ่าชื่อ อ่าแล้วก็มาจัดสกุลนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาจัดเพื่อความสวยงามนะครับอันนี้มันมันกว้างไปแล้วก็ทำมันแคบลงนะครับ อันนี้มันน้อยเราก็สามารถทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ไม่ไม่ตรงกลางหรือว่ามันไม่สวยงามแล้วก็จัดไปที่อ่าหน้าแรกนะครับก็จัดเรียง ให้มันสวยงามจะชิดขวาหรือจะอยู่ตรงกลางก็แล้วแต่ครับ อ่าชิดขวาสวยกว่าเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นชื่อหนึ่งเซลล์นะครับนามสกุลอีกหนึ่งเซลล์ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวิธีที่สองนะครับเนื่องจากนายกุลชาติแก้วนาง นะครับ อยู่ติดกันเราต้องการแยกคำนำหน้า แล้วก็มีชื่อแล้วก็มีนามสกุลนะครับก็แยกเป็นสามเซลล์นะครับ ครับมาที่ข้อมูลนะครับเราก็จะทำแถบดำ โดยการลากลงมานะครับเสร็จแล้วไปที่หน้าแรกนะครับ เราต้องการแยกชื่อนะครับ แยกคำนำหน้านามเสร็จแล้วมาค้นหาและเลือกนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แทนแทนที่ครับอ่าก็จะขึ้นตัวนี้นะครับค้นหาและแทนที่ ก็คลิกที่ นายอ่า สิ่งที่ค้นหาคือนาย แทนที่ด้วย ก็คือนายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เคาะสองเคาะครับไปที่แป้นพิมพ์ เสร็จแล้วแทนที่ทั้งหมดนะครับ กดหนึ่งครั้ง สังเกตว่าข้อมูลเราจะแยกให้เลยนะครับไอ้ไหนที่เป็นนายก็จะแยกให้ มีมีคำนำหน้านามมีชื่อแล้วก็มีนามสกุลนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกตกลง ต่อไปก็จะเห็นว่าคำว่านางยังไม่แยกนะครับแล้วก็มาสิ่งที่ค้นหาคือคำว่านางแทนที่ด้วยนาง สองเคาะนะครับ แทนที่ทั้งหมด อตอนนี้ข้อมูลก็จะขึ้นบอกทำเรียบร้อยแล้วนะครับแยกให้เรียบร้อยแล้วเราก็คลิกตกลงหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปิด ครับหลังจากที่ ข้อมูลแยกชื่อคำนำหน้านามชื่อและก็นามสกุลออกจากกันเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ ข้อมูลนะครับ ข้างบนสุดนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับไปที่คอลัมน์ ข้อความเป็นคอลัมน์กดหนึ่งครั้ง เขาก็จะถามเราว่ามีการใช้ตัวคั่น ถ้ามีแล้วเราก็ถัดไปนะครับ เรามีช่องว่างเราก็ใช้คำว่าช่องว่างนะครับเนี่ยช่องว่าง กดคำว่าถัดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วมีครับมีมุมมองอมองตัวคั่นกับช่องว่างถ้าเรียบร้อยแล้วก็คลิกคำว่าถัดไปครับผม อ้าวข้อความนี่ทั่วไปไม่ใช่ครับเราเรา เซลล์ของเราเป็นข้อความแล้วก็คลิกที่ข้อความนะครับ เสร็จแล้ว มาที่ปลายทาง ปลายทางนี้เราก็มาคลิกที่ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ อ่า Word ก็เอ่อ Excel ก็จะถามเราว่า อ่าจะวางที่เซลล์ไหนบ้างนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นสามเซลล์ด้วยกันก็คือเอาเอาเมาส์มาชี้ที่ แล้วก็ลากนะครับลากไปสามเซลล์ เสร็จแล้วก็ มาที่อ่าปล่อยมือมาชี้ที่ลูกศรหัวลงนะครับคือคำว่าตกลงนี่แหละครับเนาะปึ๊บ Word ก็จะให้เราได้ ได้ดูนะครับว่าเซลล์อยู่ที่สามตัวนี้ใช่ไหมนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ อ่าตอนนี้ ตอนนี้ Excel ของเรานะครับก็จะก็จะแบ่ง คำนำหน้านาม ชื่อและนามสกุลแยกออกจากกันแล้วนะครับ อ่าเราก็คลิกเพื่อจะมาจัด รูปแบบให้สวยงามนะครับ ก็มีการลากได้นะครับตัวนี้ยาวไปแล้วก็กว้างไปแล้วก็ทำให้แคบลงตัวนี้คือคำ คำหน้านะครับ ครับหลังจากคำนำหน้าแล้วต่อไปก็ชื่อนะครับ อ่าหลังจากนั้นต่อไปก็คือนามสกุลนะครับ อ่าคราวนี้เราก็มาจัดเซลล์ให้สวยงามนะครับ อ่า ชิดซ้ายหมดนะครับอ่า ก็จะเห็นว่า มีคำนำหน้า ชื่อและนามสกุลนะครับ เรียบร้อยตามที่เราต้องการ ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ